สวัสดีครับผมโค้ชวิทย์
ผมอาจารย์เคราครับ
วันนี้เราสองคนจะพาผู้ชมนะครับไปพบกับวิธีคนรอบรู้อยู่อย่างอายุยืน
ในอำเภอสุขภาพดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
ครับได้ข่าวว่ามีสาวเมืองนนท์ท่านหนึ่ง
ใช่
อายุจะเก้าสิบปีแล้ว
ใช่ครับผมเราจะตามไปดูกันว่าท่านใช้ชีวิตอย่างไรกินอย่างไรอยู่อย่างไรถึงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีเราสองคนตามไปดูกันเลยดีกว่าครับโค้ช
ไปครับ
อยู่หน้าบ้านใหญ่ๆนี่เปล่าต้นนี้เปล่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าจอดก่อนแล้วกันถ้าใช่ไม่ใช่ไม่รู้ป้าหมูอยู่ไหมครับบ้านหลังนี้หรือเปล่าเนี่ยต้นมะม่วงต้นใหญ่ๆเนี่ย
สวัสดีครับ
มาหาใครคะ
ป้าหมูครับ
กรมอนามัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะ สุพนีทองปัดโชติ nickname ป้าหมู อายุ แปดสิบหก ปี แปด เดือนค่ะ เป็นนักพากย์ภาพยนตร์ได้เงินเดือน สี่พันห้าร้อย เลยพากย์เรื่องแรกสามวัยใจเพชรแล้วก็ไปเรื่อยมานางทาสอะไรต่ออะไรเยอะแยะหนังไทยพอหนังไทยจบก็มาพากย์หนังต่างประเทศคือหนังจีนแล้วก็หนังฝรั่งที่เคยเล่าว่าหนังฝรั่งเนี่ยพากย์ยากที่สุดแต่พากย์หนังง่ายที่สุดคือหนังแขกและหนังจีนคือพากย์ง่ายที่สุด ป้าน่ะเป็นโรคลิ้นหัวใจตีบตันรักษาอยู่ทรวงอกเมื่อสองปีก่อนเคยนอนโรงพยาบาลห้าวันก็แล้วหลังจากนั้นก็มีหอบหืด แพ้อากาศดูแลสุขภาพก็บอกว่าถ้าป่วยถึงถึงแน่นถึงอะไรนี่ก็ให้เรียกหนึ่งหกหกเก้ามีล้มไปครั้งหนึ่งล้มหงายหลังตรงนี้บวมเลยแล้วเขาก็บอกว่าเลือดนะไม่ได้เข้าไปในข้างไปในสมองถ้าเลือดเข้าไปในข้างไปในสมองคุณป้าคุณป้าจะนิทาแต่เนี่ยคุณป้าร่างกายแข็งแรงร่างกายดีมันก็ถ่ายออกถึงแม้แต่ป่วยก็สู้นะถึงว่าเป็นโรคหัวใจก็สู้ว่าฉันไม่เป็นอะไรทุกวันนี้ก็เป็นอยู่นะที่หอบนะชอบไปทำอยู่บ้านก็กวาดไปถูกับข้าวก็ทำเองอะไรอย่างเงี้ย
กะเพรา
เป็นคนกินง่ายกินง่ายก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ข้าวส่วนมากจะเป็นผลไม้แต่ถึงเวลาต้องกิน อย่างข้าวในช้อนทัพพีเดียวทัพพีเนี่ยแค่เนี้ยน้ำพริกกะปิก็ผักสดบางทีก็จะอมอันเนี้ยชอบก็คือกินนมกล่องหนึ่งเอาไปต้มใหม่
วันละกล่อง
อ๋อต้มใหม่ด้วย
ต้มใหม่แล้วร้อนร้อนร้อน
ไปอุ่นไปอุ่นให้นมอุ่น
ออกกำลังกายก็
ไปกับน้องๆ
ไปกับน้องอยู่กับน้องเขานี่หนังกระติกเนี่ยเขาหนังกระติกเขาทำเงี้ยอย่างอย่างยืดอย่างยืด
ชอบเล่นเลย
ได้หมดถามว่าคุณป้าได้หมดเขาก็บอกว่าเข้าไปไม่เท่าไหร่เก่งกว่าคนอื่นเขาแต่งตัวก็ดีพูดจาก็เก่งสวัสดีค่ะไอ้นู่นไอ้นี่ใครมาเยี่ยมก็ไปต้อนรับเขาร้องเพลงปากเปล่าแต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อว่าแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา เธอกับฉัน ก็นั้นให้ชื่นชม ฝั่งน้ำทุกครั้งฉันจำได้อะไรจะเทียมทาน ดีใจมากเลยไม่นึกว่าจะเป็นวันนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้รับเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากเหมือนเราเป็นผู้หญิงเก่งอะอย่างนักพากย์เนี่ยเรียนห้าคนแล้วได้สองคนนะขอฝากผู้ที่ดูดูนะคะเป็นข้อคิดบางอย่างให้ให้ไปคิดดูเหมือนคุณป้าไหมคุณป้านะทุกวันนี้ก็มีรอยยิ้มไม่เคยทุกข์ไม่เคยอะไรมีอะไรทุกข์มาหน่อยวันเดียวก็ลืมแล้วแล้วก็ให้อภัยทุกคนก็คิดดีทำดีใส่บาตรทำบุญไหว้พระสวดมนต์ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับโค้ชวิทย์วันนี้เราได้ไปสัมภาษณ์ป้าหมูมา
โอ้ได้แรงบันดาลใจเยอะเลยนะครับแกอายุแปดสิบเจ็ดปี
อืม ใช่
แต่ยังแบบแข็งแรงเดินโอ้โหคล่องแคล่วเลยอ่ะ
ใช่แล้วซึ่งความรู้ที่ป้าหมูให้ทุกคนสามารถเอาไปทำได้จริง
ใช่ครับ
นะครับผมเรายังจะมีอีกห้าภาคใช่ไหมครับโค้ช
ใช่ห้าภาคห้าอำเภอนะที่เราจะไปดูวิถีคนต้นแบบสุภาพ
ใช่ใช่ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Facebook ของเราเดี๋ยวจะลงไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ